สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้ำชา Channel นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาไหว้พระกันที่วัดถ้ำแสงธรรมนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้กันทางด้านบนนู้นนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ดอกไม้ขึ้นไปบูชากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นบันไดไปกันตรงด้านบนนะคะ 238 ขั้นนะคะ ตามมาเลยค่ะ 238 ขั้น ถ้ารวมทางขึ้นไปรอยพระพุทธบาทก็ 480 ขั้นนะคะ เราต้องไปให้ถึงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพักชมวิวกันก่อนนะคะ จุดแรกนะคะ ไปกันต่อนะคะ ด้านบน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวนะคะ เป็นทางบันไดน้ำตกสวยๆ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูทางด้านบนกันนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์นะคะ ห้ามเข้า แล้วก็จุดที่เรายืนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิวมองเห็นภูเขาหลายๆลูกนะคะ ก็จะมองเห็นบริเวณรอบๆวัดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เราเดินขึ้นมานะคะ เห็นไหมบันไดลิบๆนู่น รวยจ้ารวยรวย เป็นบริเวณในถ้ำนะคะ เราจะพาไปไหว้พระกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆภายในถ้ำฤาษีนะคะ ข้างในนี้อากาศเย็นมากเลยนะคะทุกคน มันจะเป็นถ้ำอะค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในถ้ำฤาษีนะคะ ไหว้พระขอพรกันเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะพาไปชมจุดอื่นๆนะคะ ทางด้านบนนะคะ เดี๋ยวตามกันมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนมัสการพระพุทธบาทกันทางด้านบนนะคะ อีก 242 ขั้นนะคะ ทางขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทนะคะ เหนื่อย พักก่อนนะคะ ก็มาถึง เจดีย์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ไปไหว้ พระกันนะคะ ในเจดีย์นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ อันนี้ เจดีย์นี่ก็จะอยู่ก่อนขึ้นไป สักการะรอยพระพุทธบาททางด้านบนนะคะ เราก็จะถึงตรงเจดีย์ยอดเจดีย์นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนนะคะ และจุดต่อไปนะคะ ด้านบนนู้นนะคะ จุดหมายของเราก็คือรอยพระพุทธบาทนะคะ เราจะขึ้นบันไดกันไปอีกนะคะ แล้วเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศ ระหว่างทางขั้นขึ้นไปนมัสการทางด้านบนให้ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่สวยมากนะคะ ตรงนี้ เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวนะคะ เดินชมบรรยากาศนะคะ ถ้ามาช่วงหน้าหนาวมันจะสวยนะ มันจะไม่ค่อยร้อนนะคะ มองไปข้างล่างอย่างน่ากลัวเลยนะ สวยนะ หมู่บ้านผาน้ำเที่ยง ภูเขาเขาสวยมากเลยนะคะ วัดนี้นะคะตั้งอยู่ที่อำเภอสีชมพูนะคะ จังหวัดขอนแก่น ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมมาเที่ยวที่วัดนี้ก็เปิด Google มาได้เลยนะคะ สวยงามมากนะคะ ลองมาเที่ยวกันดูนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ทางด้านบนนี้จะเป็นจุดชมวิว ที่มองเห็น รอบๆบริเวณวัดนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อันโน้นที่มองเห็นนู้นนะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้าน ผาน้ำเที่ยงนะคะ ที่เราขับรถผ่านมานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ข้างบน ตอนนี้จะเป็นช่วงปลายฝนนะคะ ก็จะเขียวๆนะคะ สวยค่ะ เราขึ้นไปทางด้านบนกันเลยนะคะ ร้อนค่ะ อากาศร้อนแดด เปรี้ยงนะคะ น้ำชามาช่วงสายๆ แดดร้อนมากเลยค่ะ แต่ว่าคนก็มาเที่ยวกันเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศทางขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทนะคะ เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศ ไปฝากทุกๆคนนะคะ พยายามจะเก็บ ให้ได้มากที่สุดนะคะ ไปกันต่อนะคะ นี่ก็เป็นวิวนะคะ อีกนิดนึงนะคะ จะถึงแล้วนะคะ โอ้ย ฮึบ ฮึบ อันนี้เขาก็กำลังสร้างนะคะ ยังไม่เสร็จ เย็น <laughs> อยู่กลางแดดแต่เย็นนะ เพราะว่าเราเอาเสื้อคลุมมาด้วย เราก็เลยไม่ร้อนเท่าไหร่ นี่นะคะ ทางขึ้น โอ้ยเหนื่อย โอ้ย ทางมันเป็นเล็กๆขึ้นไปเลยนะคะ บันได โอ้ยเดี๋ยวพักก่อนนะคะ ระหว่างทางขึ้นมาเขาก็จะมีห้องน้ำไว้บริการด้วยนะคะ อีกนิดนึงจะถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ จุดสูงสุดวัดถ้ำแสงธรรมนะคะ บรรยากาศค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศทางด้านบนนะคะ จุดสูงสุดของวัดป่าถ้ำแสงธรรมนะคะ อากาศดีมากนะคะ ข้างบนนี้ก็แบบเสียวๆนิดนึงนะคะ ขึ้นมาอยู่บนยอดเขานี้นะคะ จะมองเห็นภูกระดึงเลยนะคะ ตรงนู้น
แล้วก็ผานกเขา
แล้วก็ผานกเขา แล้วก็ผานกเขานะคะ จะมองเห็นนะคะ เพราะว่าจุดนี้บริเวณนี้จะอยู่ไม่ไกลกันกับภูกระดึงผานกเขานะคะ โน่นนะคะ ภูกระดึงแล้วก็ผานกเขานะคะ จะมองเห็นได้ชัดเจนมากนะคะ ตอนนี้เราก็กราบไหว้กันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถึงเวลาลงแล้วค่ะ กลับ ลงไปด้านล่าง ตอนลงนี่ก็ ดีกว่าตอนขึ้นมาหน่อยนะคะ ไม่ต้องใช้แรงมาก ตอนขึ้นก็จะปวดขาค่ะ ตอนลงก็ปวดแต่ว่ามันง่ายกว่า ตอนขึ้นมานะ แต่ตอนลงมันจะชันหน่อยนะคะ ขาก็จะสั่นๆนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนลงนะคะ วันหยุดคนก็มากันเยอะนะคะ สายบุญนะคะ ลูกเล็กเด็กแดงเขาก็จะพามาเที่ยวกันนะคะ ก็จะมากันเรื่อยๆอะค่ะ เป็นวัดที่น่ามาเที่ยวอีกวัดหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่ ชอบทำบุญนะคะ มาได้เลยค่ะ น้ำชาแนะนำนะคะ <laughs> พักก่อน ค่อยๆเดินค่ะ อีกสูงอยู่นะ <laughs> นี่ก็คน มาเยอะอยู่นะคะ ตอนลงค่ะก็จะสั่นๆนิดนึงนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้น้ำชาก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนถูกใจก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ หรือกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้ำชานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ